หาซื้อหัวอาหาร สุนัข ที่กลับให้น้องที่บ้าน ตลาดกำลังวายแล้วตลาด สายหยุด ครับ หัวอาหารปลาดุกกิโลหนึ่งครับกำนัน อ๋อนี่ อาหารปลาดุกกิโลหนึ่ง เอาใหญ่เด้อ อาหารปลาดุก
2 บาท
ครับ ต่อไปนะมันหก <laughs> โอ้ตลาดก็กำลังตอนนี้เก็บของกันครับเก็บของกัน นะฮะ รอตังทอนอยู่จ้ะ นะหัวอาหารปลา ปลาดุก นะครับ อยู่ตลาดครับ เดี๋ยวตรงนี้ก็จะหา
8 บาทครับ
จ้าขอบคุณมาก32เนาะ
ใช่
ราคาก็อยู่ประมาณนี้
มันอยู่นี่นานแล้ว
นานแล้วเนาะอยู่บ้านนี้แหละ
เออ
เรื่องไป
อย่างอื่นอย่างบางอย่างก็ลงนิดหน่อยพวกอาหารไก่ลง
อันนี้
ปลายังไม่ลง
เนี่ย ก็ประมาณนั้นเนาะปลาไม่ลงอาหารไก่ลง
อาหารไก่ อาหารไก่มันส่วนผสมรู้เลยว่าเขาทำไม่ค่อยดีส่วนผสมไม่ค่อยดี
เนี่ย
คนทำมันบอก <laughs> โรงงา
โอ้โรงงาน
นบ้านเรานั่นนะ
อยู่แถวนี้เนี่ย
บ้านเรามันถูก
บ้านเราเขารู้เนาะ
ใช่
ปลาหรือว่า
อาหารไก่
อาหารไก่
จากเคยแพงถึง รวมเลย30-40 บาทเลยลงถึงหนึ่ง
ลดคุณภาพลง
มันอยู่ก็คุณภาพของพวกที่มาแต่นอกอะไรเงี้ย
โอ
จะมันถูกแพงไม่รู้แต่ว่าถูกลง
้ เนาะ ถูกลง
ของอาจจะไม่ค่อยดีเพราะฝุ่นกุ้มเลยมาทำเพราะ
เออเนาะผมก็ว่าเอาเห็นก็พูดอยู่นะว่าเดี๋ยวนี้ไก่ทำไมมันไม่ค่อยโตเท่าไหร่
เออ
เหมือนกับมันกินแล้ว
สังเกตดูมันจะถูกลงใครส่วนผสมมาแต่เมืองนอกเมืองอะไรมันจะไม่ค่อยดี
ใช่ อืม
นี่ไงเขานี่ส่วนผสมไม่ค่อยแน่นอนแต่พวกพีพีนะ
โอ
คน้โรงงานกันบอกให้ฟังคนงานก็เล่าให้ฟัง
ใช่คนที่เขาทำ
ทำอาหารกับฝุ่นกุ้มเลยว่ะ <laughs> ส่วนผสมไม่ค่อยดีอะไรเงี้ย
มันใส่อะไรผสมไม่รู้ เนาะ ใส่แป้งหรือเปล่าผมว่า
ไม่รู้เหมือนกัน
เป็นฝุ่นนะ
ของมาจากเมืองนอกส่วนมากของไทยมันก็ไม่ค่อยเอา
ใช่มันไม่ค่อยเอาไปเอาเมืองนอกมาเนี่ยโอ้ยแปลกเนาะ
ใช่
แปลกแล้วก็ราคาก็แพง
รถรอมาจอดท่าเรือกันมานี่เลยมานี่เลย
เออ ในบ้านเราข้าวโพดเขาก็ทำกันเต็มเขาก็บอกอยู่แถวคอนบุรีเขาก็ทำส่งหมูโรงไก่ส่งโรงไก่ส่งอะไร
ไม่ค่อยเอา ใช่ แต่ราคาที่มันไม่ค่อยดีไม่หรอกแต่จะแพงเขาก็ไม่รู้
เออ อืม
ก็แต่ไม่ค่อยอยากซื้อก็ไม่รู้
ใช่
แต่บางทีเปิดซื้อกันเองอะไรกันเองเนี่ยทำกันเอง
ใช่บางทีเนาะ
ครับ
เดี๋ยวนี้เขาทำกันเองเยอะนะ
ใช่
เขาก็เอาหัวอาหารของนี่แหละมาผสมด้วย แล้วก็เขาทำเองเลยเขาใช่มีวิธีของเขาแหละผมเห็นเขาทำอยู่ เขาทำอยู่ชาวบ้านเขาบอก
ผมบอกอาหารไม่ค่อยดีแต่มันเป็นฝุ่น
อืม
เหมือนดีมันแต่ก่อนมากไง
อืม
มีลูกน้องคนไปซื้อเขามาสุบันกันมันลอยฟัง
เออ เออนั่นเลยผมก็